แยะเลยค่ะ หนูเอาลงทุกแอปพลิเคชันเลย ขอบคุณมากๆค่ะ คุณลูกค้าอุดหนุนแจกนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เคียงซอเกิดได้ ดีใจจังเลย แล้วเคียงซอก็ซื้อไปกินด้วย ว้าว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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นนะคะ
โชคดีขับรถปลอดภัย วันนี้เข้าบ้านแล้ว พรุ่งนี้ขอให้มีงานวิ่งต่อเนื่อง เยอะๆๆๆเลยนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มันหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้จริง ๆ มันหยุดไม่ได้จริงๆ
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ขอบคุณหนูเหมยด้วยนะ วันนี้พาแฟนมาหาพี่ แฟนจะไปทำงานที่เชียงใหม่แล้ว ขอบคุณหนูเหมยมากๆค่ะ ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ